โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ <laughs> มีอะไรมาไม่รู้ น้องมันส่งมาบอกพี่ช่วยชาติหน่อย กูก็ไอ้อะไรวะ ช่วยชาติ นี่ที่มันส่งมาคือช่วยชาติ ดูโอ้โห คือผมคลิกไปก่อนหน้านี้แล้ว7,000ละ ตอนนี้ 7,000 วันนี้เราจะมา 100,000 คลิก ถ้าไม่ถึงแสนกูไม่เลิก วันนี้เอาดิ ก่อนหน้า <laughs> นี้คือไต้หวันนะไต้หวันนำเป็นที่หนึ่งอยู่นะ แต่ไทยน้อยหน้าซะที่ไหนอะโอ้ไทยว่าง ไทยกูว่าง ไทยกูว่างกันทั้งประเทศดูดินำแบบขาดลอย เดี๋ยวเรามันนับคลิกปุ่มละ1คลิกนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวกูเปลี่ยนเสียงก่อนเดี๋ยวไม่ไหวเอาเสียงเข้าหูฟังดีกว่าเดี๋ยวเข้าลำโพงมันดัง เนี่ยมันจะกดอย่างเงี้ย นี่ เอาดิวะคนไทยกูว่างกันหมดอ่ะ นี่เรายิ่งกดรัวอย่างเงี้ย มันก็รีบมันก็ ขึ้นเร็วนะคะแนนจะขึ้นเร็วยิ่งกดรัวมันจะยิ่งขึ้นเร็วแต่ ก็อย่างว่าเนาะมันก็ คีย์บอร์ดกับเมาส์ก็พังเร็วอ่ะ ใครที่รักเมาส์คีย์บอร์ดถ้าอยากจะเล่นแนะนำไปหาสำรองเลยนะถ้าเล่นเนี้ยเอาไม่ไหวนะแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดแบบนี้แหละผมไม่กลัวคีย์บอร์ดผมไม่เพลง นี่แป๊บเดียวจะพันไงเห็นไหม ไทยเราน้อยหน้าที่ไหนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผมท่านผู้ชมบอกก่อนไต้หวันนี่ที่หนึ่งตอนแรกไต้หวันที่หนึ่งไทยเซงโอ้โหไต้หวัน ก็ไต้หวันเฮ้อะเจอไทย ไต้หวันกับไทยนี่คือซัดกันตลอดเลยนะเรื่องเกมอ่ะ คือทุกเกมอ่ะ ฟังจากเสียงคีย์บอร์ดผม มึงจะต้องทรมานคีย์บอร์ดสักแค่ไหนถึงจะถึง100,000 คลิกเนี่ย 9,000ละ400ปากกาบาท400แหละ เฮ้ย เอากดเข้าไปกดเข้าไป10,000แล้วครับท่านผู้ชมดู10,000ละโอ้โห 10% 10% เดี๋ยวไปต่อ เสียงคีย์บอร์ดอาจจะเร้าใจหน่อยนะ คือวันนี้จะมาทรมานคีย์บอร์ดเล่น ช่วยชาติไง เราเป็นเกมเมอร์จะให้เราช่วยในด้านไหนอะเราก็ช่วยด้านเกมเมอร์ดีวะ เป็นเล่นไป ไทยแลนด์ไม่แพ้ชาติใดในโลกกูบอกก่อน ดู โทษทีพี่ใช้นิ้วเก่งอะครับ ไอ้เหี้ยกูอัดยังวะ เอ้ยกูอัดแล้วไอ้เหี้ย ดูกด <laughs> กูหลายชอบเลยว่ะคนดู โอเคผมจะเงียบนะคือตั้งใจกดแหละตอนนี้ คือแบบไอเดียไม่ต้องใช้สมาธิก็ได้นะกดไอเดียไอ้กดแม่ก็ได้ผมไหนอะมันกดไว้ มันนับหนึ่งปุ่มตอนหนึ่งคลิกอะ โอ้ย ไอ้ ปวดมือไปหมดเลยทุกคน ไม่ไหว แล้วก็กดต่อไม่ถึงแสนอะกูตั้งเป้าหมายอะไม่ถึงแสนกูไม่ยกเลิกอะกูไม่ปิดคลิปแล้ว ดี เดี๋ยวกูบอกก่อนไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงไม่ได้ใช้มาโครแต่อย่างใดนะดู เห็นไหมหนึ่งทีต่อหนึ่งคะแนน แล้วอย่ามาลองว่า ไอ้มึงใช้มาโคร กูไม่ได้ใช้มาโครโทษที 20% ครับผม มือกูหยิกไปแล้วเนี่ยไม่ไหว แต่ลั่นวาจาไปแล้วเว้ยว่า100,000 คลิกไม่ถึง100,000 คลิกไม่เลิก เฮ้ยกูนึกว่าหลุดไอ้เหี้ยไม่ไหวเลย เอาเฮ้ยหายไปไหนแล้วน้องแมวกู อ้าวกูมาทำอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเชื่อแล้วคนไทยเป็นว่างจริง 50% แล้วครับผมตอนนี้คือ <laughs> ไม่ต้องพูดเลย ปวดไปหมดเลยแค่ 50,000 นั่นเนี่ย ไปต่อ รออะไรอะ เอาล่ะครับทุกคนจะถึงเป้าหมายแล้ววันนี้ เลขสวยปลา ปาม เอาเฮ้ยไม่เกินไปหนึ่งเลย เกินไปได้ยังไงไม่สวยเลยโอ้ยโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดซับให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคือคลิปแรกเลยอ่ะคือแบบยังไงเพิ่งทำ YouTube ก็ฝากด้วยครับผมไลค์กดแชร์ด้วยแค่นี้แหละครับเจอกัน